ครับวันนี้พามาดูรูปหล่อหลวงปู่คำพันธ์เนื้อเงินปี 236 นะครับที่ระลึกในการสร้าง องค์พระธาตุเจดีย์วัดธาตุมหาชัยครับ ปี 236 นะครับเนี่ย ประวัติคือเป็นหัวหน้าผู้พิพากษาศาลจังหวัดเลยนะครับ ท่านปรีดาในการจัดสร้างไว้นะครับ มีเนื้อทองคำ204 องค์ครับ เนื้อเงิน 5,000 องค์ แล้วก็ เนื้อนวโลหะอีกนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ นี่ฮะพามาดูครับ เป็นสภาพผิวเดิมๆนะครับ คือลุงท่านนี้นะครับ แก บ้านอยู่ติดกับวัดนะครับ ตอนนั้นออกวัดน่าจะประมาณ 1,000 บาท แกซื้อไว้ยกกล่องนะครับ คือ 100 องค์นะครับ ในขณะนั้นนะปี 236 นะครับ แกเก็บเดิมๆยกกล่องไว้เลยนะครับ เมื่อครั้งที่ราคาแรงๆนะครับ ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับ ต่อองค์นะครับ แกคงคิดว่าน่าจะได้ราวๆ10,000 ถึง 20,000 ไปเรื่อยนะครับ เหมือนราคาทองคำนะครับ แต่ว่า ราคาพระเครื่องก็ขึ้นอยู่กับกระแสแต่ละช่วงนะครับ อย่างช่วงที่ผ่านมาก็ตั้งแต่โควิดนะครับ แกว่านะครับ ตั้งแต่โควิดแล้วก็มีมาเจอ ยุคสีกากอบหรือสีกาต่างๆ ที่ทำให้ พระพุทธศาสนามัวหมองนะครับ เป็นเหตุให้พระเครื่องต่างๆนะครับราคาลดลงนะครับ นี่ ภาพรวมขององค์พระด้านหน้าครับ นี่หลวงปู่คำพันธ์ครับ เดิมผมมีอยู่แล้วหนึ่งองค์นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ได้ห้อย คอใส่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เมื่อครั้งที่ ไปทำงานที่ภาคใต้นะครับ3-4 ปีนะครับเนี่ย ก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีตลอดนะครับ ไม่ เจอเรื่องร้ายๆอะไรต่างๆนะครับ เป็นพระที่ผม บูชาเคารพนับถือมากเลยนะครับนะฮะ หลวงปู่ท่านนะครับ พระธาตุมหาชัยเป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันพุธนะครับผมพอดีผม เป็นวันประจำวันเกิดพอดีนะครับ องค์เดิมที่เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ตั้งแต่ยุคที่พ่อแกสะสมไว้นะครับ ก็ส่งต่อมาถึงรุ่นผมนะครับ ผมก็ได้ รับไว้นะครับ ขึ้นคอไว้ตลอดนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสไป บูชาเนื้อเงินมานะครับ เนื้อเงินคือเป็นเนื้อที่มีมูลค่าในตัวสูงอยู่แล้วนะครับ กว่าเนื้อนวโลหะนะฮะนี่ ใต้ฐานก็จะเป็นการ อุด มวลสารมงคลต่างๆ แล้วก็มีต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดจะอยู่ด้านมุมทางด้าน ทางซ้ายเห็นไหมครับ จะมีโค้ด ตอนนี้ผมมีเนื้อนวโลหะ แล้วก็มีเนื้อเงิน คือองค์ล่าสุดองค์นี้เนื้อเงินครับ แต่ว่าวาสนาอาจจะถึงเนื้อทองคำหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาอีกรอบหนึ่งครับ